เราทุกคนต่างก็เคยมีจุดที่เจ็บปวด จุดเจ็บของเรานั้นบางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกเสียอกเสียใจ ท้อแท้หมดกำลังใจ สิ้นหวัง และความรู้สึกนั้นก็กัดกร่อนจิตใจเราทั้งพลังกายพลังใจของเรา ทำอย่างไรเราจะทำให้จุดเจ็บนั้นกลายเป็นจุดแห่งพลังของเราขึ้นมาได้ ฉันเองก็เคยมีจุดเจ็บเช่นเดียวกัน จุดเจ็บของฉันก็คือการที่ฉันมักจะเอาความสุขของตัวเอง หรือเอาคุณค่าของตัวเองไปฝากไว้ที่คนอื่น ไปฝากไว้ที่สิ่งแวดล้อมภายนอก ถ้าคนอื่นไม่เห็นคุณค่าของฉันไม่รักฉัน หรือว่าไม่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุข ฉันก็จะเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกว่าโชคไม่ดี รู้สึกไม่เป็นที่รักของผู้คน สิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันหมดพลังโดยใช่เหตุ นั่นก็คือจุดเจ็บของฉันในชีวิตอดีตที่ผ่านมา เมื่อฉันรู้อย่างนี้ ฉันจึงสามารถที่จะเปลี่ยนจุดเจ็บนั้นให้กลายเป็นจุดแห่งพลังของตัวเองได้ หลังจากนั้นมาฉันจึงศึกษาเรียนรู้คนที่เขามีความสุขและมีพลังในชีวิต พวกเขามีความคิด พวกเขามีความเชื่อ พวกเขาพูดอะไรกับชีวิตของตัวเอง พวกเขาเชื่อในสิ่งใดบ้าง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนจากจุดเจ็บเป็นจุดแห่งพลัง ทำให้ฉันรู้ว่าความสุขของเรานั้นสามารถสร้างขึ้นเองจากโลกภายในจากภายในจิตใจของตัวเราเอง โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยคนอื่น โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมภายนอก ไม่ว่าคำพูดการกระทำหรือสายตาของผู้คนนั้นก็ไม่มีความสำคัญใดๆ ไม่มีผลต่อคุณค่าของตัวเรา ไม่มีผลต่อความสุขในชีวิตของเรา เพียงแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราไม่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแต่เป็นพลังงาน เมื่อเราเอาความสุขของเราไปฝากไว้ที่คนอื่น เมื่อเราเอาสายตาของคนอื่นมาตัดสินคุณค่าในตัวเรา มาตัดสินความสุขของตัวเรา เราก็จะยิ่งดึงดูดนำพาสิ่งเหล่านั้นผู้คนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นมากขึ้น และเราก็ไม่รู้ตัวว่าพลังงานภายในตัวเรานั้นไปดึงดูดสิ่งแวดล้อมและผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์แบบนั้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเมื่อเรารู้สาเหตุแล้ว เราจึงสามารถเปลี่ยนจากจุดเจ็บเป็นจุดแห่งพลัง โดยการสร้างมันขึ้นมาจากพลังภายในตัวของเราเอง